สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องTONGแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ เป็นอันนี้นะครับ เป็นหน้าพรานบุญนะครับนี่ครับมาดูรายละเอียดใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ พร้อมลงยันนะครับ นี่นะครับ หน้าพรานบุญนี่แกะจากไม้ตะเคียน เป็นตะเคียนทองนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ด้านหลังนี้จะลงยันนะครับ ลูกค้าให้ลงยันให้ด้วยนะครับ จำนวน100อันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นหน้าพรานบุญนะครับ อันนี้จะไม่ได้ลงสีหน้านะครับ ที่เห็นเงาๆนี้ก็จะเป็นการลงน้ำมันเพื่อรักษาเนื้อไม้เฉยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ